你先别急。ในยุคนี้ครับแหมคำพูดที่มันพอจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่好，那我们一起说吧，开始吧，เริ่มกันอันแรก先别急对哎呦你先别急先แปลว่าก่อนครับ别อย่าครับ先别คือคืออย่าพึ่งอย่าพึ่ง先别คืออย่าพึ่ง急กระวนกระวายครับด่วนกระวนกระวายทำไงดีเนี่ย先别急对你先别急เจอเรื่องอะไรได้ยินข่าวอะไรมา先别急对先别急你先别急ต่อมาช่วงนี้หลายคนอยากจะบอกว่า我快不行了是吧哎呀快不行了快了ใกล้จะอะไรบางอย่างแล้ว不行นอกจากไม่ตกลงหมายถึงไม่ไหวแล้วเนี่ย不行了是吧快不行了ใกล้จะไม่ไหวแล้ว快不行了我快不行了我快不行了นี่ฉันจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยแต่จะไปทำอะไรได้ครับนอกจาก忍一忍忍一忍忍是吧忍กลั้นไว้ทนไว้ทนไว้ครับ忍忍一忍ทนหน่อยครับทนหน่อยนะ忍一忍忍一忍หรือจะบอก再忍一忍เอานะทนอีกสักหน่อยครับ再แปลว่าอีก再忍一忍ทนอีกสักหน่อย我们再忍一忍再忍一忍ต่อมาครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น做好准备哎做好准备做好ทำให้ดีแต่พอเราดูครับมาคู่กับ准备准准备คือการเตรียม做好准备เตรียมให้ดีหรือเตรียมให้พร้อมไว้ครับ做好准备做好准备哎做好准备มาเหตุการณ์แบบนี้เข้าใจครับ大家都很难大家哈都很难大家ทุกคนนี่แหละ都ทั้งหมดต่างก็很คือมากเลยหนานบางคนบอกเฮ้ยหนานแปลว่ายากไม่ใช่เหรอแต่ว่าเราครับหมายถึงยากลำบากก็ยังได้ทุกคนลำบากกันหมดครับตอนนี้大家都很难有大家哈都很难大家都很难โอเคครับสั้นๆลองฝึกพูดกันดูช่วงนี้ก็เอานะเนาะเราถ้าชอบนะครับฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามพวกเราไว้ครับคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน加油ไอ้加油สู้ๆครับ